มันเป็น mindset ของคุณ มันก็จะเกิดจากประสบการณ์เองนั่นแหละ ประสบการณ์เกี่ยวกับการเงินมันไม่ดีมาตลอดจะให้เชื่อว่าเงินหาง่ายได้ยังไงคะ ได้สิคะ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เราต้องเชื่อมันก่อน เชื่อใหม่ต่อไปนี้เชื่อใหม่ โอเคไหม เชื่อใหม่นะคะ เงินหาง่ายนิดเดียว คุณรู้ไหมคะว่าตั้งแต่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดเรียนรู้เรื่อง mindset มันเปลี่ยนจากเงินหายากที่เคยพูดเหมือนกัน เคยพูดเหมือนกันพอเรามาเรียนรู้ รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ มีแต่เงินพรั่งพรูมาจากทางไหนก็ไม่รู้ จริงๆ แล้วมันหาง่ายอย่างที่เราเชื่อจริงๆค่ะ แค่เปลี่ยนคำพูดแค่นี้แค่องศาเดียวเนี่ย จากยากเป็นง่ายเนี่ยกระเป๋าตังคุณ เงินในกระเป๋าตังคุณจะเพิ่มขึ้น ในบัญชีคุณจะเพิ่มขึ้น ทำสมัย